คุณผู้ชมครับคิดว่าตะเภาทองตายจริงหรือไม่หลังจากเอาตัวมารับดาบของชาละวันที่จะแทงไกรทองทุกคนอึ้งครับดินว่าชาละวันกับไกรทองก็อึ้งสุดๆแล้วก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมคิดว่าตายจริงไหมครับคือถ้าเป็นแบบนี้นะดินว่าตอนจบของลูกผู้ชายชื่อไกรทองน้ำตาท่วมจอแน่ๆแล้วไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนด้วยนะครับส่วนตัวดินนะครับดินขอสรุปเป็น2ข้อแต่อย่าลืมว่าเรายังคงต้องมาลุ้นด้วยการดินชวนดูสดในเช้าวันอาทิตย์นะครับข้อแรกเลยดินมองแบบนี้ครับว่าดูจากลักษณะการแทงโดยมากนะครับของจักรวาลสามเศียรตายจริงๆนะตะเภาทองตายจริงๆคือถ้าเป็นแบบนี้นะดินว่าชาละวันก็อาจจะตายด้วยครับแล้วทั้งคู่ก็อาจจะไปเจอกันไปสมหวังในอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งก็จะทำให้คนที่อยู่ก็คือไกรทองกับตะเภาแก้วสมหวังแล้วก็จบโดยง่ายครับคุณผู้ชมอันนี้ข้อ1นะส่วนข้อ2ซึ่งเป็นข้อที่ส่วนตัวดิน หวังว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นคือดินไม่อยากให้ตะเภาทองตายครับ ตะเภาทองก็โดนแทงไปครับอาการสาหัสจริงๆครับแต่ว่าในท้ายที่สุดหนทางเดียวที่ดินมองเห็นเลยก็คือว่านใบดาบ อาจจะมาช่วยรักษาจนตะเภาทองรอดชีวิตแต่ถ้าตะเภาทองรอดเนี่ยดินมองว่า ชาละวันอาจจะกลับใจนะเพราะว่ามันดูไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่เขาจะฟื้นมาอีกอะคือเหมือนแบบสู้กันบาดเจ็บหนักวันหนึ่งตายตายเอาฟื้นตายจริงๆแล้ววันนี้ฟื้นกลับมาแต่มันยังสมเหตุสมผลในจุดนั้นอยู่นะมันมีการทำพิธีอะไรมันสมเหตุสมผลนะแต่นินว่าพอ เรื่องราวมาถึงจุดนี้ว่าเขาฟื้นขึ้นมามันอาจจะถึงจุดที่เขาน่าจะต้องคิดอะไรได้แล้วหรือเปล่าเพราะฟื้นขึ้นมาเขาก็ยังเป็นแบบเดิมยังเหมือนเป็นภาพที่เราเห็นอยู่แต่ณวันนี้ดินว่ามันอาจจะถึงจุดพลิก จุดเปลี่ยนแล้วหรือไม่ถ้าเกิดตะเภาทองเขารอดชีวิตนะครับในส่วนของไกรทองก็อาจจะลงเอยกับตะเภาแก้วแบบนั้นไปนะเดี๋ยวรอติดตามอันนี้เป็นเพียง2ข้อสำหรับดินเท่านั้นนะเพราะว่าในวันนี้ ดินว่าตะเภาทองเขาชัดเจนมากเขาบอกตะเภาแก้วแล้วเรื่องความรู้สึกที่มีอยู่ในใจวันนี้ความวุ่นวายต่างๆมานำพาไปสู่การไปบวชนะไปทำสมาธิสักพักหนึ่งแต่พอรู้ว่าชาละวันยังอยู่มันก็ทำให้เขา ยังอยากพบเจออยู่แล้วก่อนหน้านี้เราเห็นชัดแล้วว่าแม้ว่าจะพยายามปฏิเสธหรือหนีเช่นไรนะครับแต่สุดท้ายใจก็ไม่เคยลืมชาละวันเลยสำหรับตะเภาทองนะครับมันชัดเจนมากที่เขาอยากจะแต่งงานกับไกรทองเพื่อลืมชาละวันสุดท้ายตัวละครที่น่าสงสารที่สุดสำหรับดินก็คือตะเภาทอง มีคนมาจีบเยอะแยะมากมายไกรทองตามจีบวันหนึ่ง ชาละวันมาพาตัวลงถ้ำทอง ไม่ได้รักชาละวันแบบนินว่าอาจจะมีความรู้สึกประทับใจแต่ก็ไม่ใช่แบบรักอะ ถูกมนมีความสัมพันธ์จนวันหนึ่งด้วยความที่เป็นตะเภาทองผู้แบบจิตใจดีเป็นคนเรียบร้อย วันหนึ่งก็อาจจะเรียกว่าเวลาอาจจะทำให้เขาอะรู้สึกแบบ รักชาละวันไป มันเหมือนกึ่งๆอะระหว่างมนด้วยระหว่างความเป็นจริงด้วยแต่ช่วงหลังดูจะเป็นความเป็นจริงมากกว่าพอขึ้นมาโอ้โดนผีน้ำนู่นนี่นั่นอีกนิดว่าชีวิตเขาน่าสงสารวันนี้พอเหมือนจะมีทางออกเอ้าแต่งงานเจอวิมาลามาอีกโอ้แบบ น่าสงสารจริงครับและถ้าจุดจบของเขามันเหมือนกับ เขาจะตายอ่ะดินว่าเป็นอะไรที่มันจะพีคมากๆฉะนั้น2ข้อที่ดินสรุปส่วนตัวดินนะดินมีแค่นั้นจริงและยังหวังว่ามันอาจจะเป็นแบบข้อ2หรือเปล่าก็ถ้าเกิดยังรอดจริงก็หวังว่ามันจะเป็นการสงบศึกระหว่างจระเข้กับมนุษย์ได้สักทีจริงๆนะครับเราลุ้นไปด้วยกันแล้วคุณผู้ชมล่ะคิดยังไงครับคิดว่าตะเภาทองจะตายจริงหรือไม่หรือคิดว่าบทสรุปเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลมันจะเป็นเช่นไรขอถามทิ้งท้ายอีกข้อหนึ่งก็แล้วกันครับคุณผู้ชมครับอันนี้อ้างอิงจากการดูลูกผู้ชายชื่อไกรทองนะคุณผู้ชมมองว่า ถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงในความเป็นจริงอะ มนุษย์กับจระเข้จะรักกันได้ไหมครับอยากถามความเห็นอยากฟังอยากอ่านจริงครับเดี๋ยวไปคุยทุกคนเลยส่วนตัวดินนะดินมองว่าอันนี้เฉพาะลูกผู้ชายชื่อไกรทองนะถ้าเป็นเรื่องจริงนะดินมองว่า รักได้ครับไม่ผิดเลย เมื่อมันเป็นความรักแล้วว่ามันคือสิ่งที่แบบสวยงามมันคือความสุขของคนสองคนตะเภาทองก็ไม่ได้ปฏิเสธความรู้สึกตัวเองแล้วว่าเฮ้ยเขารัก เขามีความรักเขามีความแบบรู้สึกที่ดีกับชาละวันฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่ายังมีโอกาสทั้งคู่ยังมีโอกาสแล้วจะรักกันดินมองว่ามันก็คือความสวยงามมันไม่ผิดเลยครับที่ จะเรียกว่าคนสองคนก็คือคนกับจระเข้หรือว่าความรักมันจะอยู่ในรูปแบบใดๆก็ตามในชีวิตจริงทุกวันนี้ดินว่ามันคือความสวยงามมันคือเรื่องของคนสองคนมันคือสิ่งที่แบบดีมากๆโคตรดีมากเลยอะในทางกลับกันครับเวลาที่เรามองไกรทองกับวิมาลาทำไมเรา มันเป็นเรื่องปกติเลยเขาก็รักกันได้เนี่ยจริงๆมองว่าถ้าเกิดมันเป็นเรื่องจริงขึ้นมาจริงๆอ่ะมันคือความสวยงามจริงๆสำหรับความรักฉะนั้นนะครับทุกๆความรักทุกๆรูปแบบ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับใครนะครับกับเราหรือว่าคนใกล้ตัวไม่ต้องไปตั้งคำถามครับยินดีกับเขาครับอวยพรเขาแล้วก็เย่โอเคครับเราติดตามไปด้วยกันนะครับกับตอนจบลูกผู้ชายชื่อไกรทองในวันอาทิตย์เวลา 8 โมงถึง 9 โมงทางหน้าจอช่อง 7 HD กด 35 แล้วถ้าคิดถึงละครเรื่องนี้ก็สามารถดูย้อนหลังทุกตอนได้ทาง YouTube ช่องสามเศียรตอนใหม่ก็จะลงในคืนวันพุธและวันพฤหัสบดีถ้าเกิดใครที่พลาดการตื่นมาดูสดนะครับและอย่าลืมนะครับเราจะมาติดตามละครเรื่องใหม่ต้อนรับไปพร้อมกันกับละครเรื่องโกมินผู้กล้านะครับเปิดเผยชื่อออกมาอย่างเป็นทางการแล้วในช่วงละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ทาง YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon กดติดตามไว้นะครับยังคงมีการวิเคราะห์เจาะลึกละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์แล้วก็ชวนดูละครไปด้วยกันอีกนะครับถ้าชอบแนวทางก็เรียนเชิญครับกดติดตามไว้นะครับเราพบกันคราวหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ